สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง นะครับ วันนี้ครูก็มาอธิบายวิธีการทำใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ เรื่องใส่ชุดอะไรดีนะครับ ในเรื่องนี้นะครับให้นักเรียนดูตารางนะครับ แล้วก็ลองอ่านเงื่อนไขนะครับ แล้ววิเคราะห์นะครับดูว่าในแต่ละวันนักเรียนจะต้องใส่ชุดอะไรนะครับ ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับ โดยในแต่ละการทำใบงานในแต่ละครั้งนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อนะครับ ชั้นเลขที่ก่อนนะครับ อ่าทำตามในตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นวันจันทร์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันจันทร์นะครับ นักเรียนจะมีเงื่อนไขทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ บอกหนึ่งชุดพละใส่เฉพาะวันที่เรียนสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ถ้าไม่มีเรียนสุขศึกษาและพละศึกษาเราจะไม่ใส่ชุดพละนะครับ ชุดลูกเสือใส่เฉพาะวันที่มีเรียนลูกเสือนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนไม่มีเรียนลูกเสือก็จะไม่ใส่ชุดลูกเสือนะครับสามชุดผ้าไทยนะครับ ใส่เฉพาะวันศุกร์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่วันศุกร์เราจะไม่ใส่ชุดผ้าไทย สี่ชุดนักเรียนใส่เฉพาะวันที่ไม่มีเรียนสุขศึกษาพละศึกษา ลูกเสือและวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูวันแรกนะครับว่ามีสุขศึกษาหรือเปล่านะครับอ่าเราจากการที่เราดูแลวันจันทร์นะครับ ไม่มีสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ แล้ววันจันทร์มีลูกเสือหรือไม่นะครับ ไม่มีลูกเสือนะครับ และวันจันทร์นะครับมีอ่าวันจันทร์ใช่วันศุกร์หรือไม่นะครับ ไม่ใช่วันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องใส่ชุดอะไรครับอ่านักเรียนก็ตอบลงไปนะครับชุดนักเรียนนะครับตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ วันอังคารนักเรียนดูว่าวันอังคารนะครับ มีตามเงื่อนไขไหม มีสุขศึกษาและพละศึกษาไหมนะครับอ่าไม่มี มีวิชาลูกเสือไหมไม่มีนะครับ วันอังคารไม่มีวิชาลูกเสือ วันอังคารใช่วันศุกร์ไหมไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นชุดนักเรียนเช่นเดิมนะครับวันพุธวันพุธมีสุขศึกษาหรือไม่นะครับไม่มีนะครับวันวันพุธมีลูกเสือหรือไม่นะครับอ่ามีนะครับ วันพุธมีลูกเสือ เพราะฉะนั้นวันพุธก็ต้องใส่ชุดชุดลูกเสือนะครับต่อไปวันพฤหัสบดีนะครับ ดูว่ามีสุขศึกษาหรือไม่นะครับอ่ามีนะครับอยู่คาบสุดท้ายวันพฤหัสมีสุขศึกษาอยู่คาบสุดท้ายเพราะฉะนั้นถ้ามีสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เราก็จะใส่ชุดพละนะครับอ่าชุดพละแล้วก็วันศุกร์นะครับอ่าวันศุกร์เขาบอกกำหนดไว้แล้วว่าวันศุกร์จะต้องใส่ชุดผ้าไทยนะครับเมื่อนักเรียนตอบครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถขีดเส้นแล้วก็ถ่ายรูปส่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ